สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็อยากจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูหลังวันหวยออกกันค่ะ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่สอง ซึ่งเมื่อวานคือวันที่หนึ่ง เป็นวันที่หวยออกนะคะ หลังจากหวยออกเนี่ยจะมีบุคคลอยู่สองประเภทค่ะ ก็คือหนึ่งเลย ถ้าหากว่าเราไม่เป็นเศรษฐีไปเลย เราก็จะเป็นแบบที่สองค่ะ นั่นก็คือบุคคลธรรมดาที่มีเงินเหลือน้อยกว่าปกตินะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเอาเงินส่วนนั้นเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่หรือว่าซื้อหวยนะคะ แล้วถ้าหากว่าไม่ถูกเนี่ยก็คือการสูญเปล่าค่ะ เพราะฉะนั้นสวนครัวก็มีเมนูที่ประหยัดมากๆเลย มาชวนเพื่อนๆทำกันค่ะ เมนูของเราวันนี้นะคะก็คือทอดมันไข่เจียวค่ะ วัตถุดิบนะคะก็จะมีไข่ไก่สองฟองค่ะ ถั่วฝักยาวกับใบมะกรูดเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆชอบพอใจที่จะใส่ขนาดไหนก็ได้นะคะ แป้งมัน สามช้อนโต๊ะ น้ำปลา กับน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยเพื่อนๆสามารถกำหนดรสชาติได้เองตามชอบเช่นกันนะคะ แล้วก็พริกแกง หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ วัตถุดิบหลักๆเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยวันนี้เราจะเริ่มจากหั่นเตรียมเครื่องกันก่อนนะคะ เครื่องของเราวันนี้เป็นถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาวเนี่ยให้เพื่อนๆซอยให้เขาเอ่อขนาดเล็กๆนะคะ จะเอาบางกว่านี้ก็ได้นะคะ เอาตามที่ชอบ แต่ว่าเราอยากให้กัดไปแล้วมีความกรึบของถั่วฝักยาวอยู่ก็เลยหั่นให้เขาไม่ได้บางมากค่ะ บางคนก็อาจจะใช้ถั่วพลูแทนถั่วฝักยาวก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะไม่ใส่เลยก็ได้ อันนี้ก็ตามชอบค่ะ ต่อมาก็จะเป็นใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดเนี่ยเราจะซอยเป็นเส้นเล็กๆนะคะ และเมื่อเราหั่นเตรียมเครื่องทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อมาเนี่ยเราก็จะไปเริ่มประกอบร่างของตัวทอดมันกันค่ะ เราจะเทพริกแกงเผ็ดนะคะ แล้วก็น้ำ น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็น้ำปลาลงไป แล้วก็คนผสมให้เข้ากันนะคะ สาเหตุที่เราไม่กำหนดอัตราส่วนเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าพริกแกงของเพื่อนๆเนี่ยเขามีความเค็มมากหรือว่าเค็มน้อยเท่าไหร่นะคะ อันนี้เนี่ยอยากให้ชิมก่อนที่จะนำมาปรุงอาหารนะคะ เพราะว่าบางร้านเนี่ยเขาก็จะใส่เกลือหรือว่าใส่ความเค็มลงไปเยอะมากๆเลยนะคะ เพื่อรักษา เอ่อ อายุของอายุการใช้งานของพริกแกงให้มากยิ่งขึ้นนะคะ บางร้านก็เลยจะค่อนข้างเค็มค่ะ ส่วนน้ำตาลเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ว่าชอบหวานมากหวานน้อยแค่ไหน บางคนไม่ใส่เลยก็มีนะคะ เมื่อเราคนจนเครื่องปรุงรสเข้ากันดีกับตัวพริกแกงแล้วเนี่ย เราก็ใส่แป้งมันลงไปค่ะ ใส่แป้งมันลงไปแล้วก็คนให้ส่วนผสมของพริกแกงเครื่องปรุงรสแล้วก็แป้งมันเนี่ยเข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ถ้าหากว่าใครจะไม่ใช้แป้งมันสามารถเปลี่ยนไปใช้เป็นแป้งทอดกรอบหรือว่าแป้งข้าวโพดแทนได้นะคะ เมื่อเราคนจนพริกแกงกับแป้งเนี่ยเข้ากันดีแบบนี้นะคะ เราก็จะมาตอกไข่ใส่ลงไปค่ะ แต่ว่าหลายๆครั้งเราบอกตลอดนะคะว่าไข่เนี่ยให้ตอกแยกจาก แยกจากถ้วยเล็กแล้วค่อยนำไปใส่ในส่วนผสมนะคะ อย่าตอกลงไปทีเดียว ไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลาที่ไข่เน่าหรือว่าไข่เสียแล้วเราตอกลงไปในส่วนผสมทั้งหมดแล้วเนี่ยเราจะต้องเททิ้งทั้งหมดเลยนะคะ ตอกไข่ใส่ลงไปแล้วนะคะ ก็ให้เราตีคนให้ส่วนผสมของแป้งพริกแกงแล้วก็ไข่เนี่ยเข้ากันดีค่ะ ไม่ต้องคนถึงขนาดไข่ขึ้นฟูนะคะ ให้คนจนแป้งกับไข่เนี่ยเขาเข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกันก็พอนะคะ ตอนนี้เราก็คนจนเขาเริ่มเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อมาเนี่ยเราก็จะใส่ถั่วฝักยาวกับใบมะกรูดซอยลงไปค่ะ จากนั้นนะคะก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะคะ คนให้ใบมะกรูดเนี่ยเขาแตกออกจาก เอ่อ แตกออกจากกันนะคะ บางทีเวลาที่เราใส่ใบมะกรูดลงไปเขาจะติดกันเป็นแพๆนะคะ เมื่อเราคนจนทุกอย่างเข้ากันดีได้เนื้อแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเตรียมนำเจ้าทอดมันไข่เจียวของเราเนี่ยไปทอดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะโดยใช้ไฟปานกลางค่อนไปทางไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปให้พอเยอะนิดนึงนะคะ เวลาทอดพอท่วมๆนะคะ พอกระทะเริ่มร้อนดีแล้วเนี่ย เราก็ใส่ ทอดมันไข่เจียวของเราลงไปค่ะ โดยเราจะใช้ช้อนค่อยๆหยอดลงไปแบบนี้นะคะ เมื่อเราหยอดตัวทอดมันของเราลงไปแล้วเนี่ย เขาก็จะฟูแล้วก็ลอยขึ้นมานะคะ เราก็คอยพลิกกลับด้านเขาค่ะ ทอดไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้สีสวยถูกใจนะคะ อันนี้เนี่ยเขาจะสุกง่ายอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเป็นไข่ไม่ใช่เนื้อสัตว์ค่ะ แล้วก็เพื่อนๆต้องระวังด้วยนะคะ ถ้าหากว่าทอดนานเกินไปเนี่ย สีจะเข้มหรือว่าถ้าใช้อุณหภูมิในการทอดสูงเกินไปเนี่ย เขาก็จะไหม้ได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ต้องระวังมากๆค่ะ เมื่อเราทอดจนชิ้นไหนเริ่มสุกแล้วก็สีสวยดีแล้วเนี่ย เราก็ตักขึ้นจากน้ำมันไปสะเด็ดน้ำมันได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็ตักทอดมันขึ้นหมดแล้วนะคะ สังเกตดูว่าจะมีเศษดำๆลอยอยู่นะคะ ก่อนที่เราจะเททอดมันกระทะต่อไปลงไปเนี่ย ให้เราช้อนเอาเศษพวกนี้ออกให้หมดก่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นเวลาที่เราเททอดมันชุดใหม่ลงไปเนี่ย ตัวเศษดำๆเนี่ยจะมาเกาะกับตัวทอดมันไข่เจียวของเราทำให้เขามีความไหม้แล้วก็มีรสขมนะคะ จะทำให้ทอดมันชุดนั้นของเราไม่อร่อยไปได้เลยนะคะ เมื่อเราช้อนออกหมดแล้วเนี่ย เราก็ลงกระทะที่สองลงไปได้เลยค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือค่อยๆหยอดไข่ลงไปแบบนี้ค่ะ เพียงเท่านี้เนี่ยก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูทอดมันไข่เจียวของเราในวันนี้ เป็นเมนูที่ทำง่ายค่ะ แล้วก็เหมาะสำหรับวันหลังหวยออกมากๆเลย เพราะว่าราคาเขาถูก แต่ว่ารสชาติเขาเนี่ยอร่อยถูกปากแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราจะบีให้ดูค่ะว่าเนื้อด้านในของเขาเนี่ยเป็นยังไงค่ะ เขาจะมีความกรอบหอมแล้วก็เหนียวหนึบอยู่ในตัวนะคะ เนี่ยเนื้อด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ สำหรับวันนี้เนี่ยทางช่องสวนครัวต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ